ナルとなりました。グランドファイナルの組み合わせはウィナーズサイド梅原大吾そしてルーザーズサイド響という
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็จะมาเจอกันในงานแข่งออนไลน์นะฮะเป็นงาน World Warrior Japan ทูนะครับหรือว่าแข่งออนไลน์ของญี่ปุ่น
形で、えー、負けてない梅原選手は、えー、始まる先、
รอบที่สองนะครับ
えー、勝利すればそのまま優勝ですね。
ซึ่ง ก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูกันในรอบชิงชนะเลิศนะฮะก็จะเป็นทางด้านของไดโกะอุเมฮาร่านะครับ
響選手が勝てば、えー、梅原選手がいっかい、えー、ルーザーズに落ちたという扱いになりまして、えー、決定戦のさん試合戦がもう一度行われて、
เป็น ยอดตำนานของเรานะฮะ
そこで勝った選手の優勝ということで、
เจอกับฮิบิกิครับเป็นเลือดใหม่นะฮะ
まあ、ウィナーズサイド大幅有利という
เลือดใหม่ของฝั่งญี่ปุ่นครับ ซึ่งฮิบิกินี่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็น
ある程度ちょっとこう割り切った上で
หนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนนะครับ ที่ใช้ตัวละครอย่างลิลลี่นะฮะ ลิลลี่นี่หาคนเล่นยากนะครับ
響側はね、もう
ก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดหนึ่งในสองสุดยอดฝีมือของผู้ใช้ลิลลี่ของญี่ปุ่นนะครับ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นโคจิ เค โอ จี นะครับ
ラッシュ小判
แต่ก่อนที่เราจะไปชมการแข่งขันเนี่ยก็
当たっちゃってる
ขอแจ้งให้ทราบว่ามีข่าวร้ายนะฮะ เพราะว่า Capcom Cup ครั้งที่ สิบสอง เนี่ย
対処してくるのかなっていうのが
รอบ top แปดเนี่ยเขาต้องซื้อตั๋วดูนะฮะ ไม่ดูฟรีเลยนะครับ
ラッシュが通されちゃうみたいな。
ซึ่งเรื่องราคาเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่นะฮะ ผมลองคำนวณคร่าวๆตีเป็นเงินไทยเนี่ย
球を見ながらラッシュも見るっていうのはかなり難しいことなので、
ประมาณหนึ่งพัน นะฮะ บวกลบไม่เกินสองร้อย นะครับ เทียบจากเงินญี่ปุ่นกับเงินของอเมริกานะฮะ
そこがどう
ประมาณน่าจะประมาณนี้นะฮะ
読み合いっていう部分もすでに
แต่ว่า
情報ある
ข้อ ที่กังวลก็คือว่าเราจะได้ดูหรือเปล่าแค่นะ
っていうところでの戦いになりますからね。
เพราะว่าเหมือนว่าช่องทางในการซื้อตั๋วเนี่ย
さあ間もなくグランドファイナルとなります。
เท่าที่ทราบตอนนี้เนี่ยคือญี่ปุ่นกับอเมริกาเนี่ยมีแน่นอนนะ
会場の皆さん盛り上がっていきましょう。
แต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ย ไม่แน่ใจนะว่าจะ
さあグランドファイナルワールドウォリアー梅原豪輝対するは響に行ってみましょ
ชำระเงินยังไงนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีนะแต่ ก็บอกได้ว่าเป็นข่าวร้ายเพราะว่าบางทีเราอาจจะอดดูนะฮะแต่ถ้า
う。開幕バックステで投げを避けていったのは梅原の豪輝。
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ดูสดเนี่ยอีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะ
画面端まで追い込むか。
มีรีเพย์ให้ดูนะครับ
風は溜まってる。
เอาละครับ จบเรื่อง Capcom Cup ก่อนนะฮะ มาดูตรงนี้ฮะไดโกะนี่
これは当たって投げまで通る
มาในตัวละครอาคุมะหรือว่าโกกินะครับ
から画面端もう一度投げて、
แต่คนไทยนี่ติดเรียกโกคินะฮะ
次は
น่าจะติดมาจากหนังสือเกมนะในสมัยก่อน
次は何、投げは抜けたがスパイダー巻き込んでいる。
นี่ฮะไล่ยำลิลลี่ของฮิบิกิใหญ่เลยฮะแต่ฮิบิกิออกมาได้
サイドの逆襲になる。
ตรงนี้ไดโกะพลาดครับ เจอ combo เข้าไป อืม Condor Spike และจบด้วยซุปเปอร์
そうですね。
แต่ไม่น่าตายฮะ เพราะเลือดเหลือเยอะฮะ
一発
อ้าว เจอไดโกะเบะไปได้ครับ
からの
Mexican Typhoon อ่ะ ผมลืมเรียนให้ทราบนะว่าไดโกะนี่มาจากฝั่ง winner นะครับ ส่วน ฮิบิกินี่มาจากฝั่ง loser นะครับ
まずは梅原
ก็ถ้าอยากดูเกมยาวก็เชียร์ฮิบิกินะครับ แต่ถ้าอยากดูเกมสั้นก็เชียร์ไดโกะแทนนะฮะ
投げていく。
ไดโกะจับทุ่มได้รัดเข้าไปเคาะหนึ่งทีจับทุ่มแต่อีกฝั่งเดาถูก
画面端響に風はない。上
ยิงฮาโดเคน
ここはやり過ごして
ยิงฮาโดเคน
無理はしないか。
ยิงฮาโดเคน ยิงฮาโด
そして打撃卓
อืม ป้องกันตัวได้ดีครับไดโกะ โอ้โหนี่
オーディハードも当たっている。
เห็นอีกฝ่ายเป็นตัวละครจับทุ่มนี่เน้น
ラインが上がっている。
fireball เกมนะครับไดโกะ
どうする梅原にそろそろサンゲージ溜まりそう。
ยิง fireball ต่อเนื่อง อืม ดูฮะ ไดโกะไม่เข้าเลยฮะ ไม่เข้าระยะนะครับ
昇竜体育しっかり
แต่ก็ต้องระวังฮะ ลิลลี่นี่ถ้าใช้
梅原の動き
เป็น Condor Spike overdrive มานี่ทะลุพลังได้นะครับ แล้วก็ถ้าสุดระยะนี่คือบวกสี่นะฮะ บวกสี่นี่ frame trap มหาศาลนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า
さ
บวกสี่ไปนี่
あ、おいおいしっかり
command grab ของแกนี่ Mexican Typhoon start ห้านะครับ ได้บวกสี่เท่ากับเหลือหนึ่ง frame นะฮะหนึ่ง frame start up นี่ ถ้าไม่ใช้ท่าที่เป็น invisible นี่ ไม่น่ารอดนะฮะ เพราะฉะนั้นไดโกะต้องดูระยะให้ดีนะครับ fireball fireball ห่างไปไม่ได้นะครับ จะมีช่องให้เขาใช้เป็น Condor Spike overdrive เข้ามานะฮะ และไดโกะนี่โดนแน่นะฮะ แต่เกมแรกไดโกะก็ได้ไปก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ ครับไดโกะขึ้นนำ ไดโกะยิง fireball fireball อีกครั้งหนึ่งอ่าระยะประมาณนี้กำลังดีฮะ ห่างกว่านี้นี่อาจจะเจอสวนด้วย Condor Spike ได้นะครับ ลิลลี่ค่อยๆบุกเข้ามา Condor Spike แย่ล่างแล้ว Condor Spike overdrive เข้ามาเคาะเคาะต่อเนื่องแล้ว Condor Wind อ้าวพลาดฮะต้องรู้แต่กลับตัวทันครับฮิบิกิเอ้าไดอิมแพคส่วนด้วยไดอิมแพคเรียบร้อยไดโกะแตกครับและจบด้วยซูเปอร์ ปั่นมันเข้าไปปั่นมันเข้าไป เอาละฮะอ้ายกระโดดกะจังหวะผิดนะครับ ไปขี่ fireball ซะงั้นแหมไม่ใช่เมฆสีทองนะฮะนึกว่าตัวเองเป็นซุนโกคูเหรอครับแหมมาขี่เมฆสีทอง อันนี้มันสีม่วงนะฮะแต่แหมแม้จะพากนอกเกมไปก็ชัยชนะยังเป็นของฮิบิกินะครับ ไดโกะเจอฟาดไปหนึ่งดอกไม่ถึงนะฮะไดโกะ ไม่เจอเข้าไปครับสไปแล้วตามด้วย Mexican Typhoon แหม ลิ้นพันกันนะฮะโทษที จัดไปหนึ่ง combo ครับตอนเข้ามุม ไดโกะไดโกะออกได้ไหมครับอ่ะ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 พยายามจะออกครับไดโกะยิง fireball ไดอิมแพคและเจอสวนด้วยไดอิมแพคอีกแล้วครับตรงนี้ไม่น่ารอดฮะ Mexican Typhoon เป็น หนึ่งเท่านะฮะ นี่ลิลลี่สิทธิ์ทีฮอคนะครับ เรียนร่ำเรียนวิชามาจากพระอาจารย์ทีฮอคฮะ แต่ว่าแขนเธอสั้นกว่านะเลยต้องไปถือไอ้ไม้ตะแบกมานะฮะ เรียกเรียกอะไรผมก็ไม่รู้นะไอ้ไม้ที่ลิลลี่ถือเนี่ย แต่ไดโกะนี่ขึง fireball เลยฮะโอ้ เจอตัวจับทุ่มไม่อยากเข้าใกล้นะครับยิง fireball รัวๆครับต้องระวังนะฮะ คอยดูให้ดีนะฮะอันนี้เขากระโดดอยู่กับที่นี่คือเขาดักจังหวะเผื่อไดโกะจะได้รัดเข้ามานะครับเขาจะได้ กระโดดจิ้มหัวได้ง่ายๆฮะ เดี๋ยวคอยสังเกตจังหวะการเล่นของลิลลี่นะฮะคือถ้าไดโกะเนี่ยยิง fireball ห่างตัวเกินไปเนี่ยมีโอกาสจะโดน overdrive Condor Spike นะฮะ เพราะว่าถ้าสุดระยะเนี่ยแล้วมัน on block พอดีเนี่ยเขาจะได้ frame บวกเยอะนะครับ คือถ้าใช้ระยะใกล้เกินไปเนี่ย มันจะเสีย frame นะฮะเพราะฉะนั้น เป็นตัวละครที่เรื่อง space มีผลนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเล่นเห็นว่าเป็นตัวจับทุ่มแล้วจะเข้าใกล้ได้เสมอไปนะฮะคืออยู่ที่แผนการเล่นนะฮะว่าจะเอายังไงฮะ จะเน้นเข้าไปเคาะแล้ว command grab หรือว่าจะรอจังหวะในการใช้ Condor Spike เข้าไปนะครับ นี่โดดโดดรอจังหวะครับฮิบิกิส่วนไดโกะไม่สนใจฮะขึง fireball เกมต่อไป ดูฮะเอาไงฮะ fireball ฝั่งแล้วนี่ฮะดูฮะเนี่ยฮะ ไกลไปไม่ได้นะครับ ไกลไปนี่เขามีช่องก็ Condor Spike เข้ามาครับ อืม สวยงามครับฮิบิกิไดเข้ามาแล้วก็ Mexican Typhoon ยังไม่ตายนะฮะแต่แต่ยัง burnout นะครับอ้าวแต่พลาดนะไดโกะพลาดแล้วก็เจอ punish เรียบร้อยครับ แหม ไปต่อยวืดนะครับเรียบร้อยเลย
まさかの前ジャンプ。
สองหนึ่งครับ
これでに対いち。
ฮิบิกิเป็นฝ่ายขึ้นนำอยู่ ไดโกะเคาะและจับทุ่ม ไดเข้าไปไม่มีอะไรนะฮะนี่ ป้องกันตัวดีครับฮิบิกิ
ドライブ消費を抑えているという状況。
อืมไดโกะโดนอีกแล้วครับ Condor Spike trade อืมหืม ฮิบิกินี่ระวังตัวแจนะครับคือ ในระยะห่างเนี่ยแกแกรอ parry นะครับแล้วก็มีจำรอนะจำรอจังหวะให้ไดโกะเนี่ยดารัดเข้ามานะฮะ แล้วก็หาจังหวะ buff นี่ฮะ buff ลมไปฮะ Condor Wind เนี่ยฮะ แล้วถ้ามีช่องก็ Condor Spike overdrive เข้าไปครับ อืมแผนการเล่นไม่ไม่ได้ซับซ้อนนะฮะแต่ว่ามีประสิทธิภาพนะครับสำหรับฮิบิกิ ส่วนไดโกะนี่ก็เป็นการใช้ fireball เกมครับสลับกับการได้รัดเข้าไปนะฮะ ต้องจับทุ่มอีกหนึ่งครั้งโอ้จับทุ่มทีๆแล้วตรงนี้ครับ shimmy ครับได้ผลครับ เจอสกิดล่างล่วงลงไปครับฮิบิกิ ก็เวลาดูเกมต่อสู้นี่พยายามสังเกตวิธีเล่นของผู้เล่นนะครับแล้วก็พยายามอ่านใจว่าเขาคิดอะไรกันนะเนี่ย อย่างไดโกะก็ดูง่ายฮะก็ใช้ fireball ขึงไปเรื่อยแล้วก็รอจังหวะไดรัดนะครับ ส่วนฮิบิกิเนี่ยฮะเขาโป๊ครับไม่ได้เอาจริงหรอกฮะ หลักๆคือรอจังหวะนะครับรอจังหวะสวนกลับนะฮะ เข้ามาทุ่ม เคาะ หัวดีครับตรงนี้จบเลยฮะเรียบร้อยจบด้วย Tomahawk Buster เอาละครับ กำลังจะ reset นะฮะ ไดโกะนี่เปิดก่อนได้ปูดของแท้นะครับขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ฮะแต่ตอนนี้ครับ โดนไป สองหนึ่ง นะฮะแล้วก็เป็น reset point นะครับของฮิบิกิด้วยนะฮิบิกิฮะรอจังหวะนะฮะเนี่ย buff ฮะอ่าแล้วเนี่ยฮะโอ้โหทะเลทะล่าเข้ามาเจอ Condor Spike ครับ นี่ฮะ อืมหืม และ Mexican Typhoon buff อีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้โหโอ้โหแหมมันก็สวนลำบากนะฮะเขามาด้วย Condor Spike อย่างนี้ อ้าวอ้าวยังไง ยังไงหมูแต่ไดโกะเลือดนิดเดียวฮะไดโกะเลือดนิดเดียว ไดรัดเข้ามาเอ้า เจอทุ่มตายไหมครับไม่ตายนะไดโกะยังอยู่ครับ ไหวไหมครับไดโกะไดรัดเข้าไปเคาะเคาะเคาะโอ้โห burnout แล้ว burnout แล้วฮะ burnout แล้วฮะ ไดโกะยิง fireball ยังไงฮะยิง fireball และ ซี เอ โอ้ยคนดูชอบใจครับปรบมือให้ใหญ่เลยอ่าสวิตเชอร์บอกว่ายังฮะใจเย็นยังไม่ชนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนอ่าไม่ตายนะฮะไม่ตายครับ และ ส่วนด้วยซูเปอร์โอ้โหพลิกไปพลิกมาอ่านี่ฮะคนขวามือนี่ครับหน้าจอนี่ฮะไกลจอครับกุมขมับเลยฮะกุมหัวเลยฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อไดโกะแพ้โอ้พระเจ้าช่วย เอาละครับมาดูรอบ reset กันต่อนะฮะเพื่อความรวดเร็ว นี่ดูแผนการเล่นนะเหมือนเดิมนะไดโกะ fireball สลับกับไดรัส ส่วนที่พิกินี้ตั้งรับไปก่อนนะดูจังหวะเนี้ยแกรอนะครับเนี่ยแกรอนะฮะ เนี่ยถ้าสมมติว่าไดโกะยิง fireball แล้วระยะมันได้แกก็อาจจะสวนด้วย เป็นท่า spike ออกมานะฮะ
そしてしゃがみ大パンを当てていくのは響。
อ่าถ้ามีจังหวะล้มนี่ก็ตามไปต่อนะฮะไป follow ต่อครับ
スラッシュで切り返す。
ไดโกะจัด combo ไป backdash สวยครับฮิบิกิ
まだバウントはしていない。
ไดโกะลำบากนะเนี่ยเพราะว่า ถ้าเล่น fireball เกมเป็นหลักเนี่ยเขาก็มีจังหวะถ้าเขามีจังหวะ react เขาทันนะเขามาเนี่ยเนี่ยมาด้วยท่านี้แน่นอนครับ Condor Spike ครับอืมไดโกะไปก่อนนะฮะยกแรก
まあ思えばね、響君
โอ้โหเจอเบรกเกมเสิร์ฟครับโอ้โห ได้รัดมานี่เขาแย่ล่างกึกเลยฮะหยุดกึกเลยฮะไดโกะ อืม เอาผ้านะและอืม มัน recovery ไวนะครับไค Condor Spike เนี่ย อ่าตรงนี้ได้จังหวะ combo ครับต้องเอาให้หนักเอาให้หนักนั่นแหละฮะ ยอดเยี่ยม จับทุ่ม เข้าไป จับทุ่มเข้าไป จับทุ่มเข้าไปหลอกชิมมี่แม่ไม่หลงฮะ อืม โอ้โห พลิกไปพลิกมาครับแล้วก็เป็นไดโกะนะฮะ
あの響すらも緊張しているか。
อ่ามาดูใครจะได้เกมแรกก่อนนะครับ
さあもう入れ込んでいったというところでしょうか。これは
นี่ฮะนี่ฮะนี่แหละฮะจังหวะอย่างนี้ที่ผมบอกครับคือ กระโดดรอนะให้เขาไดรัดเข้ามาครับถ้าเขาคิดจะตีด้วยปุ่มแบบ โจมตีปกติเนี่ยก็อาจจะเสร็จเรานะแต่ว่าถ้าเขารู้รู้ทันเนี่ย มาแล้วกดเป็น uppercut เนี่ยเราก็อาจจะเจ็บแทนนะฮะ อันนี้หมายถึงฝั่งของฮิบิกินะครับเวลากระโดดจ้ำอยู่กับที่นะฮะ โอ้แต่ตรงนี้ไดโกะดุมากครับน่าจะจบครับเรียบร้อยครับ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับ เดี๋ยวรอบ reset นี่ไดโกะขึ้นนำไปก่อนนะฮะก็มาดูกันอีกทีครับว่าจะเปิดก่อนได้ปูเหมือนเดิมหรือเปล่านะสำหรับไดโกะ
かかっている。
โอ้เคาะเคาะสวยเคาะสวย ยิง fireball ครับไดโกะ มียิง fireball แล้วขยับเข้าขยับออกนะฮะ ทำให้เขากะ space ได้ลำบากขึ้นนะครับ parry และจับทุ่ม ยอดเยี่ยมครับไดโกะ เนี่ยอยู่ขยับแล้ว fireball โอ้โหนี่พลาดแล้ว Condor Drive ลงมาพลาดแล้วเจอไดโกะ punish ไดโกะพลาดเหมือนกันครับ ยังไงฮะอ๋อ safe block นะฮะ คอนดอวิน ไดโกะยิง fireball อ่าไดโกะพาแล้วครับเจอ combo ไปชุดใหญ่แล้วบีบเข้ามุมด้วยโอ้โหซูเปอร์ครับอือหือ เหมือนจะไม่ถึงนะฮะแต่ว่าไม้หัวถึงครับ อืม overdrive Sho2Ken ออกมา โอ้ไดโกะ ไดโกะนี่ยิงเข้าไปฮะเห็นคู่ต่อสู้ burnout นี่ยิง fireball อย่างเดียวเลยฮะเอา chip damage ครับดูฮะโอ้โห โอ้ยังไงฮะยังไงไดโกะโอ้โอ้ไดไล่เข้าไปโอ้ยแตกฮะไม่ไหวฮะ แม่ ไกลเกินเอื้อมครับเลือดเขาเยอะนะฮะ ยิง chip damage หัวระดมยิงขนาดนั้นยังไม่พอเลยนะฮะ แต่ก็ถือว่าลดไปได้เยอะเหมือนกันครับ ตรงนี้พาถ้าไดโกะอืมไดรัดผ้านะครับรัดโดนเขา punish พาอีกหนึ่งครั้งครับ เคาะ ไดรัดเข้าไปเคาะไดโกะยิง fireball โอ้โห fireball โอได ไปเจอ parry ตรงนี้ โอ้โหสุดสุดสุดอย่างนี้เจอ combo เข้าไป เข้าไป Mexican Typhoon ยิง fireball มี Demon Flip หลอกนะฮะเอาได้รัด ตรงนี้ combo ชุดใหญ่มี ซี เอ ซี เอ มี ซี เอ เอาแต่เจอจับทุ่มเข้าไปจะตายไดโกะจะไปเรียบร้อยฮะ ไปวันครับไดโกะเสมอหนึ่งหนึ่งครับโอ้โห ยอดเยี่ยมฮะสำหรับทางด้านฮิบิกิครับไม่ได้กลัวเกรงบารมีไดโกะเลยนะฮะ แม่ไดโกะนี่เล่นเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเลยฮะ ทางที่รุ่นลุงกับรุ่นหลานนะเอาไม่ใช่ฮะรุ่นพี่กับรุ่นน้องครับ นี่ฮะ Mexican Typhoon ไปอีกหนึ่งดอก อืมเทนะอืม โชริวเคน มันชื่ออะไรนะโกโชริวใช่ป่ะฮะ ชื่อท่าจริงๆของมันเนี่ยแต่ผมติดเรียกโชริวเคนนะฮะ ก็อันนี้ก็ขอให้ทำความเข้าใจด้วยนะว่าเรียกตามตามเอาสะดวกปากนะครับ อืม combo เรียบร้อยจบด้วย Tomahawk Buster ยังไงฮะไดโกะไดโกะจะโดนขึ้นนำสองหนึ่งหรือไม่ จบไหมตรงนี้ Mexican Typhoon เคาะเคาะจบด้วยท่าอะไรครับ อือหือ โดนไดโกะเจอบี้อ้าวค่อยๆออกมาได้อ้าวอีกฝั่งหนึ่ง burnout นะฮะ burnout อยู่ไดโกะจะทำอะไรรีบทำครับโอ้เนี่ยยิงยิงเข้าไปโอ้ยสวยฮะ ตรงนี้สวยมากนะฮะ จับทุ่ม อืมอืมอ้าวอ้าวยังไงฮะ กำลังจะหาย burnout ครับลิลลี่ โอ้แล้วไดโกะเจอซุปเปอร์อย่างนี้จบครับเลือดไม่เหลือฮะอืม โอ้โหฮิบิกิมาอย่างโหดนะฮะเนี่ย ขึ้นนำสองหนึ่งนะครับ ฮิบิกิ parry ไดโกะก็เดินเกมด้วย fireball เกมฮะ อืมนี่ฮะฮิบิกิไม่รอให้เขาได้รัดเข้าหานะครับจำเข้าไปเลยฮะ Mexican Typhoon ไดโกะเอาไงฮะไดโกะโอ้โหต่อยสวยครับ อืม spike เข้าไปโอ้โหนี่ Condor Drive ฮะจังหวะดีฮะ อืมหืม นี่เพิ่งจะเห็นนะฮะเป็นจังหวะที่ไดโกะนี่แยบศูนย์ทางด้าน Condor Spike Overdrive นะครับปกตินี่แกกาดอย่างเดียวฮะแล้วก็เจอเขาจับทุ่มนะฮะนี่ครั้งแรกเลยนะฮะ คือ กาดหลังจากกาดท่า spike overdrive เสร็จนี่แกนั่งแยบนะฮะ ปกตินี่เห็นโดนจับตลอดครับเนี่ยไปด้วยกันไทฟูนอีกหนึ่งครั้ง
面白いように通り始めている。ここまで
ยิงฮาโด ยิงฮาโดเข้าไป
ダッシュも仕掛けにくい。
รอดูจังหวะของลิลลี่ฮะจะเอายังไง จะ spike ไหม spike ครับแหมพูดปุ๊บทำปั๊บครับ แหม ยังไงยังไงโอ้โห จังหวะนี้ไดโกะสวยงามครับ อือนี่ฮะโดดเก่งใช่ไหมไดโกะนี่ดักเลยฮะแหมมาดงมาโดนี่ ดักด้วยเตะกากาเลยฮะแล้วก็ต่อ combo ครับ โอ้โอ้ยับยับบอกเลยว่ายับชุดนี้ยับไม่ต้องรีดนะฮะรีดยังไงก็ไม่เรียบอ้าวไปด้วยกันไทฟูนอ่าไดโกะ ซี เอ ขึ้นเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ ซี เอ พร้อมขึ้นเหมือนกันนะฮะ แต่ไดโกะตรงนี้เอาจบเลยไหมจบเลยไหมนั่นแหละฮะ ซี เอ เต็มหน้า เอาละฮะเป็น สองสอง นะครับ นี่เข้าสู่จุดไคลแม็กซ์นะฮะ ชนะได้ห้าสิบแต้มนะครับแพ้ได้สี่สิบแต้มนะครับก็แข่งกันทั้งหมด ห้า อ่า ห้าครั้งนะครับจะมีห้าครั้งนะครับสำหรับ World Warrior Japan นะฮะ ซึ่งก็จะนับรวมแต้มมาแล้วก็ไปเข้ารอบออฟไลน์ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดแปดคนนะเพราะว่าผมไม่ได้ดูมา สองสามปีแล้วแข่งออนไลน์เนี่ยฮะ หลังๆไม่ค่อยสนุกมาปีนี้เพิ่งกลับมาดูครับปกติดูแต่ออฟไลน์เนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้จำมาว่าแข่งออนไลน์นี่ ไอ้รอบถ่ายทอดสดแบบออฟไลน์มันแข่งกันกี่คนนะฮะ ก็ตีซะว่าแปดแล้วกันนะครับ อย่างหรูก็สิบหกครับ โอ้โห เจอ reverse ทิ้งออกไป อ่ายกนี้ไดโกะทำได้ดีครับแล้วดูไดโกะยิงซุปเปอร์ซ้ำ หลังจากที่พยายามใช้ fireball ปิดเกมมาหลายครั้งนะครับมาเขาทำไม่สำเร็จนะฮะมานี่ได้แล้วฮะแล้วก็จบด้วยซุปเปอร์นะครับเมื่อสักครู่ อ่าแต่ตรงนี้ใจร้อนนะฮะโชว์ผ้าและโดน punish เจออีกแล้วครับ Mexican Typhoon อืมไดโกะ sweep สวยแต่ลัดเข้ามาจะจับแต่อีกฝั่งรู้ไตทันฮะ backdash หนีไป Demon Flip เข้ามาก็เจอเขาดักกลางอากาศได้อีกแล้ว อ้าวพลาดนะฮะเตะสูงฮะคู่ต่อสู้นั่งอยู่ครับวืดแล้วก็เจอ punish เลย แม่ เอาเลยฮะนี่ครับ match point นะฮะใครได้แมตช์นี้ไปก็จบเกมนะครับ และเนี่ยสูตรเดิมครับ Spike Overdrive เข้ามาแล้วก็ Mexican Typhoon เคาะอือหือ ทำได้ดีฮะดอกนี้ไดโกะ จำมาไม่ถึงครับฮิบิกิ ไดโกะยิง fireball ฮิบิกิรอจังหวะ อ่าอ่าได้รัดเข้ามาครับอ่า combo หลุดฮะอือหือน่าเสียดายแทนฮิบิกิครับเอ้า แม่ถ้าเมื่อกี้เปลี่ยนจากต่อยเป็นเตะหนักนะฮะอาจจะมีโอกาสได้ combo ครับสำหรับไดโกะ เอาเอา burnout อยู่ให้ฮิบิกิอ่ะไดโกะทำอะไรรีบทำฮะยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปโอ้เข้าไปในระยะนี้อันตรายนะฮะไดโกะ อ่าละครับเกตเข้ามานะฮะไดโกะต้องระวังตัวนะครับยิง fireball มั่วไม่ได้นะฮะเขาส เขา spike overdrive มาได้นะครับ ยังไงฮะยังไงฮะ อ่าเจอเคาะไปหนึ่งทีไปไดโกะ อ่าโอ้โอ้ยิงฮาโดฮะ อ้าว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 ยังไงไดโกะอ้าวพลาดฮะและตรงนี้จบด้วยซูเปอร์เลยครับโอ้เรียบร้อยฮะ แชมป์ครั้งที่สองเป็นของทางด้านฮิบิกินะครับโอ้โหมันมากนะฮะคือไดโกะนี่ เปิดก่อนได้ปูดไปสองรอบนะฮะแต่ว่าก็ตีเสมอมาเป็น สองสอง ได้นะครับ แต่สุดท้ายก็มาพ่ายแพ้กับความยอดเยี่ยมของฮิบิกิในเกมสุดท้ายนะฮะ ก็ฮิบิกิครับรับไปห้าสิบแต้มนะครับส่วนไดโกะรับไปสี่สิบแต้มนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งที่สามนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
いい試合見させてもらいましたね。